โฮโลคอสต์ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยรัฐบาลนาซี เป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สอง บางครั้งเรียกว่า โชอา ซึ่งเป็นภาษาฮิบรู แปลว่าหายนะ นับเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก โดยเฉพาะในช่วงระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยอคติทางศาสนาและชาติพันธุ์ นำมาสู่ความเกลียดชังชาวยิวอย่างรุนแรง นาซีกล่าวหาชาวยิวว่าก่อให้เกิดปัญหาทางสังคม เศรษฐกิจ การเมืองและวัฒนธรรมของเยอรมนี โดยเฉพาะเป็นสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และมองว่าชาวยิวเป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกลบออกจากสังคมเยอรมัน จนนำมาสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ที่มีการวางแผนสังหารกันอย่างเป็นระบบ โดยการสนับสนุนของรัฐบาลเยอรมันในขณะนั้น โดยได้สังหารชาวยิวไปประมาณ หก ล้านคนทั่วยุโรปที่เยอรมนีได้ยึดครอง หรือประมาณ สองในสาม ของประชากรชาวยิวในยุโรป ซึ่งมีจำนวนประมาณ เก้า ล้านคนในขณะนั้น หลังจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นมามีอำนาจเป็นผู้นำเยอรมนี โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เขาได้เริ่มนโยบายกำจัดชาวยิว โดยการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากการออกกฎหมายจำกัดสิทธิชาวยิวในทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ทำการยึดทรัพย์ขับไล่ชาวยิวออกจากชุมชน บีบบังคับให้สวมเครื่องแต่งกายที่ระบุความเป็นยิว นั่นคือการติดดาวเดวิดสีเหลืองที่อกเสื้อ เป็นเหตุให้ชาวยิวเริ่มทยอยอพยพออกจากเยอรมนี นำไปสู่เหตุการณ์คืนกระจกแตก ที่มีการรื้อค้นอาคารบ้านเรือนและธุรกิจของชาวยิว และจุดไฟเผาทั่วเยอรมนีและออสเตรีย หลังจากเยอรมนีบุกโปแลนด์ในเดือนกันยายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ชัยชนะในสงครามในช่วงแรกของเยอรมนีสามารถยึดครองพื้นที่ในยุโรปได้เป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้มีชาวยิวภายใต้การปกครองของเยอรมนีเพิ่มขึ้น มาตรการกวาดล้างชาวยิวจึงเริ่มขึ้น ทั้งในเยอรมนีและดินแดนที่ยึดครอง เพื่อต้องการให้ยุโรปเป็นดินแดนที่ปลอดยิว โดยเฉพาะในโปแลนด์ซึ่งมีชาวยิวอาศัยอยู่มากที่สุด รัฐบาลนาซีได้ดำเนินโครงการอพยพชาวยิวออกนอกยุโรป กำหนดเขตกักกันบริเวณชาวยิว และสร้างค่ายกักกันขึ้นหลายแห่งทั่วยุโรป ที่เยอรมนียึดครองได้ ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด และจบลงด้วยทางออกสุดท้ายสำหรับคำถามของชาวยิว คือการสังหารหมู่ชาวยิวในยุโรปอย่างเป็นระบบระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบห้า มีการสังหารหมู่ทั้งชาวยิว ชาวยิปซี คอมมิวนิสต์ และบุคคลอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์ โดยการยิงทิ้งหมู่ด้วยหน่วยสังหารพิเศษ แต่ด้วยจำนวนชาวยิวที่มีมากขึ้น รัฐบาลนาซีจึงคิดหาวิธีการสังหารอื่นๆ เช่นการรมแก๊สพิษในรถไฟ รถบรรทุก รวมถึงในห้องรมแก๊สภายในค่ายกักกันต่างๆที่สร้างขึ้น ส่วนหนึ่งตกเป็นเหยื่อทดลองทางการแพทย์ ราว เจ็ดพัน คนจากค่ายกักกันต่างๆในการทดลอง เช่น การต่อต้านอาวุธเคมี การเอาชีวิตรอดจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย การพัฒนาวัคซีนและยาใหม่ๆ และการรักษาบาดแผลเป็นต้น นโยบายในการกำจัดชาวยิวแตกต่างกันไปในแต่ละสถานที่ ไม่ใช่ชาวยิวทุกคนที่ประสบกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในลักษณะเดียวกัน แต่ทุกกรณีผู้คนหลายล้านคนถูกข่มเหง เพียงเพราะพวกเขาได้ชื่อว่าเป็นชาวยิว การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อมหาอำนาจฝ่ายสัมพันธมิตรเอาชนะนาซีเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่สอง ค่ายกักกันหลายแห่งได้รับการปลดปล่อยโดยฝ่ายสัมพันธมิตรในระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างไรก็ตามพบว่ามีชาวยิวจำนวนประมาณ หก ล้านคน ถูกกวาดล้างสังหารหมู่ หรือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เรื่องราวนี้ได้ถูกเปิดเผยให้ชาวโลกได้รับรู้ และมีการใช้คำว่าโฮโลคอสต์ในความหมายว่าการสังหารหมู่จำนวนมาก หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวของนาซี และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันรำลึกถึงเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สากล ที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตได้ปลดปล่อยเชลยศึกนาซีในค่ายเอาชวิทซ์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นค่ายกักกันและค่ายมรณะของนาซีที่ใหญ่ที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อกัน อันเกิดมาจากความมีอคติทางเชื้อชาติและความเกลียดชังในใจ นำมาสู่การทำลายล้างกันอย่างโหดร้าย เช่นที่ปรากฏขึ้นกับชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนี้ นับเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวและเลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ไม่สมควรเกิดขึ้น